สดุดีไทเกอร์ไทยครองถ้วยคะแนนรวมเทควันโดพุมเซ่ชิงแชมป์ประเทศไทยครับ นี่คือการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับกับ จี เอช Bank เทควันโดชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประเภทพุมเซ่ ปีนี้มีนักกีฬากว่า เจ็ดร้อย คนจากทั่วประเทศร่วมชิงชัย ไฮไลท์วันนี้วันสุดท้ายอยู่ที่คู่ผสม สิบสองถึงสิบสี่ ปีครับ คู่ชิงพพริศพรณบางช้างกับประวัติผู้ฤทธิ์จาก ดับเบิล ซี อาร์ เทควันโด เจอกับอลินเลิศมงคลสวัสดิ์กับพีรศักดิ์แสนสนิทจากสุตนาสดุดีไทเกอร์ไทยนะฮะ ซึ่งก็เป็นทางอลินกับพีรศักดิ์เนี่ยชนะไปด้วยสกอร์ แปดจุดหกสามสี่ ต่อ แปดจุดห้าสามสาม ครับ คว้าเหรียญทองนะฮะ แล้วก็ มีการมอบรางวัลคะแนนรวมในรุ่นต่างๆด้วย ถ้วยคะแนนรวมพุมเซ่ที่หนึ่งก็เป็นของทีมนี้ครับ สดุดีไทเกอร์ไทย ที่สองก็เป็นปิยวัฒน์เทควันโด และที่สามเป็น ดับเบิล ซี อาร์ เทควันโดครับ